สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมป๋าหลาดเป็ดแดงนะครับ วันนี้จะมาทำการอัพ talent ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง talent นี้จะมีเงื่อนไขคือทำการมี Max HP มากกว่า 50,000 นั่นเองนะ ซึ่งจะเป็น talent ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวของ Surging Meridian เฉิงขี ซึ่งจะเป็นตัวของ Talent ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามีการกำหนดคือจะอัพได้เมื่อมี Max HP 50,000 ขึ้นไปนั่นเอง อย่างที่เห็นตัวของผมนั้นมีอยู่ 47,969 นะครับ จะมีอยู่ 2 วิธีที่ค้นพบนะครับ ตอนนี้ จะมีอยู่ 2 วิธีที่ผมพบเจอนะครับ ที่จะเพิ่ม Max HP ได้ชั่วคราวนะครับ วิธีที่ 1 คือทำการกินอาหารนะครับจะมีชิ้นนี้ที่จะเพิ่ม 1,100 เป็นระยะเวลา 30 นาทีนะครับ และชิ้นนี้จะเพิ่ม 2,300 เป็นระยะเวลา 30 นาทีเช่นกันนะ เพียงแต่ว่ากินได้ผลเพียงแค่อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคราฟตัวของซุปตัวนี้มากินนะครับ ได้ 2,300 นั่นเอง ซึ่งผมก็คราฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการกินเข้าไปเลยนะ จะเห็นว่าตัวของแถบหลอดเลือดด้านล่างผมทำการลดลงนะครับ ซึ่งเมื่อทำการเช็คดูนะครับ นี่จะเห็นว่าเป็น 52,269 แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อทำการเช็คดูนะครับ จะเห็นว่าตัวของ Max HP ตัวละครผมนั้นอยู่ที่ 52,269 นะครับ และอีกวิธีนึงคือทำการแช่บ่อน้ำร้อนให้เต็มนะครับ ให้ตัวขีด 3 อันเนี่ยมันเต็มนะครับ เมื่อเต็มแล้วจะเพิ่ม Max HP ได้ชั่วคราวนะ เดี๋ยวเมื่อมันเต็มแล้วเราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะเพิ่มจาก 52,269 เป็นเท่าไหร่นะ
2,000 years later.
ก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อเราทำการแช่น้ำร้อนจนเต็มนะครับ เขาจะบอกว่าคุณรีแลกตอนนี้สถานะ Max HP เพิ่มขึ้นนะครับ มาเช็คกันว่ามีอยู่เท่าไหร่นะ ตอนนี้เป็น 52,668 แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเกิน limit ของตัวของ Talent ที่กำหนดไว้นะ ผมก็จะทำการอัพ Talent เลย เอามาเลยครับ มีแต้ม Talent อยู่ 1 ก็ทำการอัพไว้เป็น Talent ที่ช่วยในโหมด Solo Mode นะครับ unlock ไปเลย นี่ก็จะเห็นว่าทำการ unlock เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีจุดขาวๆเพิ่มมาจุดที่ 3 เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ